ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ มีเรื่องอะไรดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะครับนะเอาละนะครับ ก่อนที่เราจะ รู้ว่ามีเรื่องอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรนะครับ ก็ปรากฏว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จที่เราเรียกว่าภพสุภะนะครับ ที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับ คนอุปถัมภ์ค้ำจุน คนคอยช่วยเหลือนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับ ท่านก็จะยกย้ายราศีเนาะเข้าราศีกุมนะครับ ในวันที่ 13 นะครับ เวลา 21 นาฬิกานะครับนะ หลังจากวันที่ 13 นะเวลา 3 ทุ่ม เอาว่าเราไปสตาร์ทที่วันวาเลนไทน์เลยแล้วกันเนาะ ได้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยที่ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับ จะไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับ ที่แปลว่าสังคม นะครับ คนสนิทคนใกล้ชิด นะครับ หรือคนหมู่มากนะครับ นั่นก็หมายความว่าจะเหมาะนะครับกับอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ นะครับ มีการประชาสัมพันธ์ มีการเข้าหา นะครับ แล้วก็จะโดดเด่นนะครับสำหรับบางคนเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของการออนไลน์นะครับ บางคนก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ ได้รับผลดีนะครับจากสังคมนะครับ บางคนก็ค้าขาย บางคนก็ มีสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ บางคนก็มีชื่อเสียงนะครับ อยู่ที่ว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเป็นยังไงนะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ชาวราศีธนูจะโดดเด่นนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ connection การติดต่อนะ ถ้าเรามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์นะครับ หรือเรามีความรู้ความสามารถเนี่ย เราจะต้องทำให้คนอื่นรู้ว่าเรามีศักยภาพเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จะส่งผลให้ชาวนะครับ ราศีธนูนะครับ โชคดีนะครับ ทีนี้ดาวที่ไปอิลุงตุงนางด้วยเนี่ย ก็จะมีดาวสัมพันธ์กัน นะครับ ก็จะมีดาวพระพุธนะครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์ นะครับ แน่นอนที่สุดเลยนะครับ ที่น่าชื่นใจที่สุดก็คือว่าเราไปเจอกับดาวพระเสาร์ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ นั่นหมายถึงว่าหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ นะครับ ดาวความสำเร็จ ไปส่งผลกับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน รายได้ก็แสดงว่าชาวราศีธนูก็จะมีเรื่องที่น่ายินดีคือ มีโอกาสที่มีคนจะมาช่วยเหลือเรื่องของรายได้การเงินการทองทำให้กระแสเงินสดเนี่ยประสบผลสำเร็จ บางคนทำเรื่องกู้นู่นนี่นั่น นะหรือขออนุมัติวงเงินเพิ่มหรืออะไร มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะแต่ว่าเกี่ยวเรื่องของแบงก์หรือเกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้นะว่า คุณจะต้องไม่ติดเครดิตยูโรนะครับ หรือคุณไม่ได้ผ่อนอะไรที่มันเกินตัวนะครับ และไม่ได้แบบมีอะไรค้างหรือเครดิตไม่ได้เสียกับแบงก์นะ ถึงจะเข้าข่ายนะต่อให้ดวงคุณดีขนาดไหน แต่ว่าดาวคุณ ไม่เข้าเกณฑ์ของแบงก์อันนี้ก็ไม่ได้นะอาจจะไปออกอย่างอื่นแทนอาจจะมีคนมาช่วย support อย่างอื่นแทนนะแต่แน่นอนครับเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในช่วงนี้หลังจากที่ดาวนะครับพระอาทิตย์ย้ายแล้วไปอยู่กับดาวพระเสาร์นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มกันเลยเนี่ย ซึ่งคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะ ส่งผลให้เราเองเนี่ยเจริญก้าวหน้าแล้วก็ยังมีอีกดาวหนึ่งนะครับก็คือดาวพระพุธนะครับซึ่งดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาว ส่วนหนึ่งนะ ดาวคู่สัญญานะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับนั่นหมายถึงว่าดาวพระอาทิตย์ดาวพระเสาร์และก็ดาวพระพุธ นะครับซึ่งสัมพันธ์กันในภพของสหชาหมดเลยนั่นหมายถึงว่าการติดต่อก็ทำให้เกิดเงินเกิดทอง นะจะทำให้เราเองเนี่ยโชคดีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ connection การติดต่อทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับของชาวนะฮะราศีธนูหลังจากที่ดาวนะครับ พระอาทิตย์ย้ายในวันที่13นะส่วนดาวพระพุธเนี่ยท่านจะตามไปติดๆกันเลยก็คือในช่วงวันที่14นะครับนะเวลาเที่ยง31นาทีนะครับนะก็ต้องบอกว่า ชาวราศีธนูเนี่ย นะครับอะไรก็สุดแท้แต่ไปประชุมรวมกันอยู่ในภพของสหชะนั่นหมายถึงว่าคุณจะได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากเพราะฉะนั้นแล้วกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้นะครับคุณก็ลองดูว่าพอจะทำอะไรได้นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ ดาวพระอาทิตย์ย้ายจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสด นะครับแล้วยังไปสัมพันธ์กับดาวพระพุธ ที่เป็นเรือนคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการงานนะครับก็จะส่งผลนะครับให้ชาว ราศีธนูผมสำเร็จนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับหลักสูตร2เดือนนะครับก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับเรียนตอน1ทุ่ม นะครับไปจนถึง3ทุ่มนะครับเรียนอาทิตย์ละ2วันนะครับวันละ2ชั่วโมงก็เท่ากับว่า4ชั่วโมงนะครับเดือนหนึ่งก็เรียน4ครั้งก็เท่ากับว่า16ชั่วโมงเราเรียน2เดือนก็เท่ากับว่า32ชั่วโมงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมเหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลยหลักสูตร2เดือนราคา 5,000 บาทจ่ายเต็มจำนวน 5,000 บาทสำหรับเรียน2เดือน32ชั่วโมงผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ
นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ